สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่สวนยางแล้วก็มาเจอผลไม้ชนิดหนึ่ง นะคะ ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆเก็บพร้อมกันเลยนะคะ อันนี้มันคือ ต้นไม้นะคะที่มัน ที่ลมมันพัดนะคะ ช่วงฝนตกนะคะ ช่วงพายุเข้านะคะ แล้วทีนี้ ต้นนี้มันก็โค่นลงนะคะ แล้วผลไม้ชนิดนี้นะคะ มันก็คือ บักผีผวนนะคะ บักผีผวนนี่มันจะเป็นเถานะคะ ก็จะขึ้นเกาะกับ พวกต้นต้นไม้อะนะ พวก อะไรอะมันก็เกาะเข้าไปทั่วละค่ะ ทีนี้ พอต้นไม้มันล้ม บักผีผวนมันก็ล้มตามนะคะ แล้วทีนี้ หน่วยบักผีผวนนะคะ ก็ เป็นพวงเป็นพวงนะคะ เก็บไปหลายรอบ พวงนี้มาเจอเมื่อกี้นะคะ สุกอยู่คาต้นเนี่ยแหละค่ะ ล้มมาเป็นเดือนแล้วนะคะต้นนี้ บักผีผวนนี่ก็อยู่มาเป็นเดือนแล้ว เพิ่งจะมาสุกวันนี้ แล้วก็เพิ่งจะมาเห็นนะคะ ก็ตอนมันยังไม่สุกมันเป็นสีเขียว ดิฉันก็ไม่ทันสังเกต ดิฉันก็อ่ามองอยู่ทุกวันว่ามันมันมีอยู่ไหม มันเหลืออยู่ไหม เก็บไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็ เมื่อกี้นะคะ ก็เลยมาเจอ พอมันสุกแล้วมันก็สะดุดตา มันก็เห็นไวเนาะ เนี่ยมี มีมดแดงอยู่ด้วย มดแดงหวงบักผีผวน บักผีผวนนะคะ เพื่อนๆก็คงจะรู้จักดีเนาะ ปีที่แล้วก็ทำคลิปบักผีผวนเหมือนกันนะคะ นี่หน่วยใหญ่มากเลยนะคะ น่ากินมาก แต่ว่า ต้นเนี้ย มัน มีรสชาติ อมเปรี้ยวนะคะ ก็คือเหมือนเหมือนกับว่า ไม่รู้มันเป็นตามสายพันธุ์นะคะ ว่าอันนี้มันก็ใหญ่ด้วย มันมีทั้งสายพันธุ์เล็กสายพันธุ์ใหญ่นะคะ หน่วยเล็กหน่วยใหญ่นะคะ แต่มันก็คือแบบผีผวนแหละนะคะ สำหรับคลิปนี้เห็นอยู่แค่พวงเดียวนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ทันมองก็เลยเห็นแค่พวงเดียวนะคะ เดี๋ยวถ้ามันสุกถ้ามันเหลืออีกก็จะเหลียวเห็นอีกแล้วค่ะ แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ บอกให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าอุ้ยมดแดง ผีผวน มันจะน่ากินขนาดไหนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเห็นนะคะ ค่ะคนไม่ค่อยเห็นก็ต้องต้องอยากรู้แล้วค่ะ ว่ามันหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ นี่ หน่วยมันเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าเจออันรสชาติดีอุ้ย หืมเอาเช็ด อยู่ในสวนยางก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เอาเช็ดกระดินนิดๆหน่อยๆมันก็ออกแล้วนะคะ ปอกเปลือกก่อน มันมีเปลือกด้วยนะ อย่าไปกินทั้งเปลือก เปลือกมันสากนะคะ มันสากลิ้น มันด้านๆ สุกมากๆมันก็จะหวาน สุกน้อยหน่อยมันก็จะเปรี้ยวอมหวาน โอ้เละหมดแล้วเพื่อนๆค่ะ เละหมดแล้ว ใช้มือข้างเดียวถือกล้องแล้วก็ปอก โอ้เละหมดแล้วไม่น่ากินเลย คนทำไม่น่ากินนะคะ ผลไม้มันน่ากินอยู่ เนี่ยนะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ข้างในนะคะ ก็เวลาเรากินก็ กินเฉพาะข้างในมันนะคะ ข้างในมันมีเมล็ดนะคะ เดี๋ยวจะกินให้ดูแล้วกันเนาะ อุ้ยมดแดง อุ้ยอุ้ย อืม หวานอมเปรี้ยว ดูสีหน้าก็รู้มันยังไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ อืม เนี่ยค่ะเพื่อนๆขออภัยมือนะคะ ไปกรีดยางมาก็สภาพแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวยังยังไม่เสร็จงานยังไม่เสร็จยังต้องไปหยดน้ำกรดอีกรอบนึง เมื่อกี้เพิ่งกรีดเสร็จนะคะ อืม อร่อย ประมาณนี้แหละค่ะ ทิ้งให้ หนูให้อะไรกินมั่ง ให้มดกินมั่งนะคะ เอาอีกลูกหนึ่ง นี่น่ากินไหมคะ พวงเดียวกันลูกเล็กลูกใหญ่นะ คละเคล้ากันไป นี่ แล้วก็ปอกแบบนี้แหละ ปอกให้มันสวยๆมันก็น่ากินแหละเพื่อนๆนะคะดิฉันก็แหมทำไปได้เนาะ เนี่ย ลูกเล็กคำเดียวเลย อืม อร่อย เนื้อ เนื้อติดเปลือกหน่อยนึง เลอะไปหมดแล้ว อ่ะ ให้มดกินมั่ง ให้หนูกินมั่งนะคะ นก นก บินไปบินมานะ มีอีกาด้วยนะคะ แบ่งๆเขามั่ง โอเค สำหรับพวงนี้ที่เหลืออยู่นะคะ ก็เอากลับบ้านนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เพื่อนๆให้การรับชมนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ